หนูยังจำคำแรกที่ป๊าม้าเข้าไปดู Bad Genius ในโรงได้อยู่เลย ม้าบอกว่าป๊านั่ง ไม่คิดว่าจะเห็นลูกเป็นจอขำมาก เป็นคำที่รู้สึกว่าฟังแล้วขำ แต่ข้างในกรุ่นมาก รู้สึกว่าแบบดีใจเศร้า เหมือนดีใจจนอยากร้องไห้เลยอ่ะ มันแบบรู้สึกว่าเป็นคำสั้นๆของคุณพ่อทำให้เราภูมิใจมากกับอาชีพสวัสดีค่ะ ออกแบบชุติมณฑ์ จึงเจริญสุขยิ่งค่ะ ถ้าตัวตนจริงๆหนูอะหนูค่อนข้าง alert เลยค่ะ แล้วก็แบบก็เป็นคนธรรมดาทั่วไปที่ไงดี ขอย้อนตั้งแต่มัธยมเลยดีกว่า ตั้งแต่เข้าวงการ หนูเข้ามาตั้งแต่สิบห้าใช่ไหม ซึ่งพอเข้ามาแรกๆอะหนูก็จะทำตัวไม่ถูกหรอกว่าหนูควรทำอะไร นอกจากสวัสดีผู้ใหญ่แล้วมาทำงาน เพราะโลกของหนูคือโรงเรียนแล้วก็ทำงานและมันกลายเป็นสองที่ที่ต้องค่อยๆจูนเข้าไปในสังคมผู้ใหญ่จริงๆเป็นเด็กที่ไม่คุยกับใคร ทุกคนจะมองว่าเราหยิ่ง แต่จริงๆแบบเหมือนโดนจัดไปแล้วอะว่าเราเป็นอย่างเงี้ย โดยที่เขาไม่ได้รู้จักเลยว่าจริงๆแล้วเราเป็นยังไง แบบตัวตนของเราจริงๆเราแบบเราเป็นคนไงกันแน่ เหมือนทุกคนจะมองว่าเราทำร้ายคนอื่นไปก่อนแล้วอะแค่อยู่นิ่งๆ ทุกคนคะมันไม่ผิดค่ะ หนูแค่เป็นคนหน้านิ่ง หนูรู้สึกว่าการที่ทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยอะมันไม่ง่ายอยู่แล้ว แล้วกับการที่แบบหนูต้องค่อยๆปรับตัวเองเข้ามาในวงการ ในโลกของผู้ใหญ่เร็วกว่าเด็กปกติ มันก็ไม่ง่ายช่วงนี้เริ่มเปิดกล้องแล้วค่ะ มีละครเรื่องใหม่ค่ะ คือเธอค่ะ ก็พี่แอนเป็นผู้จัดค่ะ เป็นละครจริงๆเรื่องแรกในชีวิตค่ะ บทบาทเรื่องนี้แตกต่างจากเรื่องอื่นยังไง จริงๆแต่ละงานที่ออกแบบรับอ่ะ ออกแบบค่อนข้างที่จะรับให้บทมันต่างกันอยู่แล้ว อย่างเรื่องนี้เองก็มี challenge ใหม่ๆขึ้นมาที่ว่าตัวละครมันไม่ซ้ำกับคนอื่น ซึ่งส่วนตัวหนูอ่ะ คือหนูอยากทำตัวเนี้ยให้ทุกคนจำได้เป็นอีกตัวละครหนึ่งที่หนูทำขึ้นมา ไม่ใช่จำได้แค่ลินหรือจำได้แค่ Happy Old Years ในแต่ละเรื่องที่หนูทำ แต่อยากให้ทุกคนจำในแต่ละ character ที่หนูได้เล่นมันมีส่วนในการออกแบบไหมเหรอ ยากเหมือนกันแฮะ ก็มีบ้างแล้วก็ไม่มีบ้างค่ะ เพราะว่าอย่างตัวละครสมมติว่าตัวละครจีน พี่เต๋อก็จะมีภาพมาระดับหนึ่ง หรือว่าตัวละครลิน พี่บาสก็มีภาพมาระดับหนึ่ง ก็เราแค่ถามเฉยๆว่าเราสามารถเพิ่มนิสัยบางอย่างเข้าไปในตัวละครแบบเนี้ยได้ไหม หรือว่าความชอบบางอย่าง ซึ่งแค่มันเปลี่ยนนิดเดียวอ่ะ มันคือคนอีกคนหนึ่งแล้วไง Explore โลกเลยค่ะ ความหมายของหนูตอนเนี้ย หนูรู้สึกว่าหนูอยากใช้ชีวิตทุกวันให้มีความสุข โลกคือสิ่งที่จะสามารถประทุอะไรขึ้นมาใหม่ก็ได้ อยู่ๆก็มีโควิด อยู่ๆคนก็ยิงกัน ดราม่าเกิดขึ้นทุกวัน เราไม่สามารถมีความมั่นคงกับชีวิตกับสิ่งแวดล้อมรอบข้างได้เลย แค่ทำกับอะไรก็ได้ที่ทำให้เรามีความสุข ในอาชีพ ในความชอบ ในทุกๆวันกับผู้คนที่เราอยู่ด้วยเรามีความสุข ก็คือการอยู่กับเพื่อนและครอบครัว หนูว่าก็คือคนที่เราสนิทที่สุด แล้วก็เป็นตัวเองที่สุด หนูชอบทำบุญอะไรอย่างเงี้ยมาก แบบหลังๆคือพยายามตั้งปณิธานตัวเองว่าพยายามสวดมนต์ให้ทุกวันเหมือนที่ตัวเองอยากออกกำลังกายทุกวัน เป็นแบบหนูรู้สึกว่าการที่เราสามารถทำสิ่งหนึ่งในทุกวันได้ เราก็จะสามารถทำอีกสิ่งหนึ่งที่เราไม่คุ้นชิน แต่ว่าเรารู้สึกว่าเราชอบการที่จะทำมันได้ ความรักของหนูคือเพื่อน หนูไม่อยากกำหนดคำว่าความรักคือรักคือแฟน หนูไม่อยากให้มันกำหนดแค่ว่า เอ้ยเราเป็นแฟนกันนะ หนูอยากให้มันคือเพื่อน เราคุยกันได้ทุกอย่าง เราช่วยเหลือกันได้ หนูรู้สึกว่าพอโตมาเด็กๆหนูเคยมีแฟน แล้วพอโตมา พอคุยสักพักแล้วก็ไม่ใช่ หนูไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะว่า status คำว่า status หรือเปล่า ที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันบีบรัดเราแต่ละคน ความรู้สึกหนูที่รู้สึกว่าไอ้คำว่า status ของคำว่าความรักอะรู้สึกว่ามันมันเกิดความไม่จีรังอะไรบางอย่างขึ้นมา แล้วเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่ความรักละ มันเป็นรักที่รัด เอาจริงนะพี่ หนูไม่แต่งงานอีกได้เลย <laughs> อาจจะเป็นเพราะหนูมีความคิดอย่างนี้มั้ง ก็เลยรู้สึกว่าก็ก็เป็นเพื่อนกันก็ได้ จะคบก็ได้ ไม่คบก็ได้ จะแต่งงานก็ได้ ไม่แต่งงานก็ได้ จริงๆก็คืออยู่คนเดียวได้ อยู่กับที่บ้านได้ ไม่ได้ยึดติดอะตอนนี้ที่คิดไว้ถ้าไม่เกิดสถานการณ์อะไรเกิดขึ้นอีก ก็อยากไปต่างประเทศค่ะ อยากไปทำงานต่างประเทศค่ะ แต่ถ้าสถานการณ์ไม่ดีขึ้น หนูมีโปรเจกต์รออยู่ที่ไทย หนูตั้งเป้าไว้ แต่หนูจะก้าวถึงแค่ไหนอ่ะ หนูไม่รู้นะ อืม แต่หนูอยากไปแบบ หนูอยากไปต่างประเทศเลยอ่ะ อยากไปดังที่ต่างประเทศ อยากเป็นแบบชุติมณฑ์ from Thailand โอ้หนูว่าหนูโต หนูโตขึ้นเยอะนะ แต่ว่าไม่ได้เทียบกับคนอื่นนะ แค่โตกับจากตัวเองที่เราเคยเป็นนะคะ รู้สึกว่าตัวเองโตขึ้นเยอะ มันไม่ใช่แค่เราไปต่างประเทศแล้วเราแบบ เอ้ย เราได้ไปทำงานต่างประเทศมาแล้วนะ นู่นนี่นั่น ไม่ใช่ มันแค่เราที่ได้ไปต่างประเทศแล้วเรารู้สึกว่า เฮ้ย ต่างประเทศไม่ง่าย ต่างประเทศเรายังไงต่างประเทศเราก็ต้อง balance สิ่งที่เรามีอยู่ เราเป็นคนไทย เราเป็นนักแสดงไทย เราต้องให้เขาจำว่าเราเป็นนักแสดงไทย อยากให้เขาจำว่าเราเป็นนักแสดงต่างชาติที่เป็นประเทศใด ๆ แต่เรามาจากไทยไง ให้เขาจำตรงนี้ด้วย เราต้องมีผลงานให้ทุกคนที่เป็นฐานแฟนคลับเราด้วย อย่าลืม มันทำให้หนูเข้าใจผู้คนมากขึ้น ทำให้เราเคารพผู้คนมากขึ้น มันไม่ใช่แค่ว่า มันไม่ใช่แค่ว่าเราทำงานแล้วเราก็แบบโตขึ้น แต่หนูได้เรียนรู้มัน แล้วก็ได้ทบทวนตัวเอง ไม่ใช่แค่ว่าเรารับฟังเราก็จบ มันทำให้หนูไม่ต้องแบบ judge คน เพราะว่าเริ่มจากการที่เราเคยโดนกระทำเราก็จะไม่กระทำ ปีนี้นะคะออกแบบมี เอ็ม วี เพลงคอค่ะ กับพี่เป็กผลิตโชคนะคะ แล้วก็ปีหน้าออกแบบมีหนังกับพี่บาสณัฐวุฒินะคะ ที่ทุกคนน่าจะทราบเราชื่อว่า One for the Road นะคะ แล้วก็มีละครคือเธอนะคะ ช่อง สาม ค่ะ ก็ฝากกับทุกคนด้วยนะคะ ตั้งใจทำโปรเจกต์เลยค่ะ กับทุกคน ทุกนักแสดงแล้วก็พี่ๆทีมงานทุกคนเลยค่ะ ฝากด้วยนะคะ